สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้นั้นก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ vanguard แบบพิเศษนะครับผม โดยหัวข้อที่จะพูดคุยในวันนี้ครับ นั่นก็คือกรุ๊ปเลือดของคุณนะครับผมย้ำนะครับว่ากรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือดของคุณนั้นเหมาะกับการเล่น vanguard clan ไหนมากที่สุดครับผม ก่อนอื่นอธิบายถึงกรุ๊ปเลือดก่อนนะครับผมเราทุกคนก็จะมีเลือดใช่ไหมครับ ซึ่งเลือดของเราเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปทั้งหมด สี่ กรุ๊ปด้วยกันนะครับผม โดยมนุษย์เราจะมีกรุ๊ปเลือด สี่ กรุ๊ปดังนี้ครับ ได้แก่ A B C D E F G ไม่ใช่นะครับผม ได้แก่ A B O และก็ เอ บี นั่นเองนะครับผม สี่ กรุ๊ปนั่นเอง ซึ่งทั้ง สี่ กรุ๊ปเนี่ยก็จะมีลักษณะนิสัยแตกต่างกันไปนะครับผม ถ้าเกิดใครเดินผ่านร้านหนังสือ หรือว่า search ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็มักจะเจอเกี่ยวกับบทความว่า เอ๊ะกรุ๊ป A นิสัยยังไง ทายใจนิสัยกรุ๊ป B กรุ๊ปไหนเหมาะกับคนแบบไหน ก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็จะมานำมาประยุกต์ใช้นะครับผมว่ากรุ๊ปไหนเหมาะกับ vanguard clan ไหนนั่นเองนะครับ โอเค งั้นเราจะขอเริ่มที่กรุ๊ป A ก่อนเลยครับผม คนที่เป็นกรุ๊ป A นะครับลักษณะนิสัยก่อนละกัน ลักษณะนิสัยของคนกรุ๊ป A นะครับผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูมาดนิ่ง สุขุมนะครับผมหรือว่าไม่ค่อยแสดงอาการอะไรออกมานะครับจะดูขรึมๆบ้างนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยแสดงที่แบบคือจะไม่ค่อย alert อ่ะจะเป็นคนขรึมๆเงียบๆถ้าเกิดมองเป็นตัวละครการ์ตูนใน vanguard ก็อาจจะเป็นโทชิกิไคหรือว่าซึซึกาโมริเลนก็ได้นะครับผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงอารมณ์มากนักนะครับผมหรือก็จะมีแค่อารมณ์เดียวตลอดไปนั่นเองนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่นนะครับผมทำตามจุดประสงค์ตัวเอง จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี schedule มีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบฉันจะทำอย่างนี้นี้นี้นะฉันจะไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับผมถ้าเกิดเปรียบกับ vanguard ก็เหมือนกับว่าจะมุ่งเน้นเอาชนะด้วยวิธีนี้แน่นอน เป็นคนที่มีแนวทางในการเล่นชัดเจนนะครับผม ถ้าเกิดจะถามว่าเหมาะกับ clan อะไรนะครับอ่าผมแนะนำละกัน อาจจะเหมาะกับ clan สไตล์ที่ vanguard มีความแข็งแกร่งโดยชัดเจน มีแนวทางในการบุกทางเดียวตรงๆ แต่ว่าเห็นผลชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นอ่า clan คังเงโร่นะครับผม ก็จะบุกด้วยเกรดสามหรือว่าไซส์เป็นเกรดสี่ที่มีท่าปิดเกมที่รุนแรง เช่นตระกูล ดี เอ ทั้งหลายนะครับผม คือแบบ concept combo หลักๆมีแค่ท่าเดียวหรือ สอง ท่า หรือเล่นเป็น pattern เลยอ่ะ stride แรกเป็นตัวนี้ก่อน stride สองเป็นตัวนี้ หรือจะปิดเกมด้วยท่านี้แน่ๆ จะเป็น combo เดียวแต่เห็นผลชัดเจนนะครับผม จะไม่เน้นความคิดสร้างสรรค์มาก จะมุ่งไปสู่ทางที่ตัวเองวางไว้อย่างแน่วแน่นะครับผม นี่คือ clan ที่แนะนำนอกจากคังเฮโร่แล้วมี clan อะไรอีกนะครับผมอ่าก็จะแนะนำนารุคามินะครับผม อันนี้ก็คล้ายๆกันแค่คังเฮโร่หรือว่าจะเป็นนะครับผม Shadow Paladin ก็ได้เหมือนกัน อ่า จะเป็นสไตล์เดียวกันนะครับผม คือจะสังเกตเลยว่า clan พวกนี้จะมีตัวเกรดสามหรือเกรดสี่ใบเดียวนะครับผมก็เล่นได้ก็บุกได้ เหมือนกับอ่าบางทีแบบอย่างเงี้ยมีสไตล์เป็นเดียโบตัวเดียวก็อาจจะปิดเกมได้เหมือนกันนะครับผม หรือว่ามีตัวมีท่าปิดเกมอื่นๆที่แบบค่อนข้างจะชัดเจนนั่นเอง ดังนั้นสรุปครับ คนกรุ๊ป A นะครับผมเหมาะกับเล่น clan ที่มีการปิดเกมที่ชัดเจนนะครับผมไม่ต้องการ combo อะไรมากมาย ขอแค่ stride ปุ๊บ ก็กดท่าปิดเกมได้ด้วยความแข็งแกร่งนะครับผมความแข็งแกร่งความเก่งกาจอันชัดเจนของเกรดสามหรือเกรดสี่ที่อยู่ช่อง vanguard นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็น clan ที่เหมาะกับกรุ๊ป A นั่นเองนะครับ ต่อไปกรุ๊ป B นะครับผมอ่ากรุ๊ป B จะเป็นลักษณะนิสัยที่ว่าเฮฮานะครับผมร่าเริงแจ่มใสบ้าๆบอๆหาสาระไม่ค่อยได้ ชอบอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงอ่าจะคุยเก่งนะครับผมคุยได้ทั้งวันไม่หยุดยกตัวอย่างเช่นเหมือนพี่ชินเป็นต้น พี่ชินก็เป็นคนกรุ๊ป B นะครับผมก็ค่อนข้างจะพูดได้ทั้งวัน พูดจ้อพูดเก่งมีเรื่องพูดเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อ่าไม่ค่อยคิดมากนะครับผมชอบแต่ว่ามีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากๆนะครับผม ดังนั้นคนที่เหมาะกับอ่ากรุ๊ป B นะครับผมเหมาะกับ clan ที่ใช้ combo ที่หลากหลาย ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นอ่า นี่เลย clan Gold Paladin นะครับผมอ่าก็จะมี combo ที่หลากหลายในการเล่นมีการ์ดเรียกว่าหลายรูปแบบหลาย skill หลายสายให้นำไปปรับ deck กันนะครับผม หรือว่าจะเป็น Royal Paladin ก็ได้อ่ะคล้ายๆกันนะครับผม หรือจะเป็นนะครับผม clan อ่ะ Aqua Force ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ตัว Aqua Force เนี่ยก็มีหลายสายหลายรูปแบบ combo สามารถเล่นได้หลากหลายขึ้นอยู่กับการที่จะจั่ว คือจั่วมายังไงก็ต่อ combo ได้นะครับผม หรือว่าสามารถอ่า stride ในแบบต่างๆนะครับผม เพื่อที่จะพลิกสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆ ได้เจอ clan นี้อาจจะ stride แบบนี้ เจอสถานการณ์นี้อาจจะ stride ตัวนี้ลงตัวนี้มานะครับผม หรือว่าเฮ้ยจั่วใกล้แบบนี้ก็ combo อย่างนี้ได้ จั่วการ์ดอีกเซตหนึ่งก็ combo อย่างนี้ได้เหมือนกัน เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากๆนะครับผม เหมาะกับ clan ที่ต้องใช้ rear guard เยอะๆมาทำ combo แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสมากว่าจะต้องขึ้นตามนี้เป๊ะๆขึ้นอันไหนก็เล่นได้นะครับผมอ่านอกจาก Royal Gold หรือว่า Aqua Force อ่าก็จะเป็น Oracle หรือว่า Genesis ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมพอยกตัวอย่างเช่น Genesis ก็ได้ อะไรก็ตามมันสามารถเกิด combo ได้เยอะมากนั่นเอง Genesis ก็เป็นหนึ่ง clan ที่เอาไปเล่นได้นั่นเองนะครับผมแต่ส่วนมากจะเห็นเล่นพวก clan Royal Gold Aqua Force มากกว่าสำหรับคนเล่นกลุ่มคนเล่นกลุ่มนี้นะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วเลือกกลุ่ม B นะครับ ต่อไปเป็นเลือดกรุ๊ป O ครับผมเลือดกรุ๊ป O เนี่ยถ้าเกิดให้พูดถึงลักษณะนิสัยก่อนเป็นคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อโกโก้ต้องต้องหน่อยๆนะครับผมอาจจะมีเอาแต่ใจบ้างนะครับผมถ้าเกิดเปรียบกับสัตว์ก็คล้ายๆกับลูกหมาอะไรแบบนี้นะครับผมแบบอ่าค่อนข้างจะ alert แต่ไม่แบบ alert แบบต้องต้องโกโก้อย่างเงี้ยดูน่าเอ็นดูนะครับผม เป็นคนน่ารักพูดง่ายๆอ่า แล้วก็ลักษณะนิสัยหรือว่ารูปแบบความคิดนะครับผมแนวความคิดจะชอบทำตามแผนที่วางไว้ให้ได้นะครับผมคือแบบฉันจัด deck มาอย่างเงี้ยต้องเกิด combo นี้ให้ได้แน่นอนนะครับผมเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึงดื้อดึงนะครับผมแล้วก็อยากจะมีความแบบอยากจะเอาชนะสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนมากก็จะเล่น clan ที่ต้องใช้ combo ค่อนข้างจะแน่นคือแบบถ้า combo เนี่ยเกิดเป๊ะๆโอกาสชนะสูงมากคือด้วยความที่เป็นเป็นกลุ่มที่ต้องการเอาชนะสูงไงจึงต้องการ combo ที่จบได้จริงๆนะครับผมอาจต้องพึ่งพา rear guard และ vanguard ที่เป๊ะๆเพื่อที่จะทำให้ combo นั้นเกิดอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนั่นเองนะครับ clan ที่เหมาะนะครับผมอาจจะมี clan นี่ เนลเนกตานะครับผม clan นี้คือถ้าเกิด combo ติดเนี่ยคือตีแบบตีสองสามหมื่นทุกเลนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น combo ที่น่ากลัวมากๆหรือว่าจะเป็น clan นะครับผมอ่า เพลมูนอย่างเงี้ยที่ต้องรอการ์ดใน soul ให้ครบ combo ก่อนแต่ถ้าเกิดครบ combo เมื่อไหร่ปิดเกมได้แน่นอนนะครับผมหรือยิ่งชัดไปกว่านั้นอีกอาจจะเป็น clan แกรนบูนะครับผมที่ถ้าเกิดของครบเมื่อไหร่นะครับผมก็จะมีการชุบมาต่อ combo เรื่อยๆทุก turn จั่วแหลกลาน soul เพิ่มมาทั้งหมดนี้นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมกรุ๊ป O นี่ก็จะเป็นสไตล์ clan แบบนี้นะครับก็คือจะเอาแต่ใจนิดนึงเอาชนะเยอะๆหน่อยแล้วก็มีการวางพล็อต combo ที่ชัดเจนนะครับผม อ่านี่จะเป็นสไตล์ของคนกรุ๊ป O นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่ชินเนี่ยค่อนข้างจะมีคือตอนต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคบแฟนมาหลายคนสามารถจะเจอผู้หญิงกรุ๊ป O ค่อนข้างเยอะนะครับผมผู้หญิงกรุ๊ป O เนี่ยบอกตรงเลยว่า คือมันมีเสน่ห์ในรูปแบบหนึ่งแต่ในรูปแบบรูปแบบหนึ่งก็จะค่อนข้างจะดื้อดึงคือคือเสน่ห์ของของคนกรุ๊ป O คือค่อนข้างจะขี้อ้อนนะครับผมเอาแต่ใจนะครับผมสลับกันไปทำให้มันกระตุ้นต่อมความอยากจะตบกระโหลกเอ้ยไม่ใช่ความอยากจะดูแลของเพศผู้อ่าผู้ชายที่เป็นกรุ๊ป B ได้นั่นเองนะครับผมนั้นกรุ๊ป B กรุ๊ป O มักจะเห็นคบกันบ่อยๆนะครับแต่นี่เป็นเพียงแค่สถิตินะเป็นแค่เป็นเรื่องของชีวิตที่ผ่านมานะครับผมต่อมาครับกรุ๊ป เอ บี คือบอกเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย รับมือคนกรุ๊ป เอ บี ยากที่สุดนะครับผมอ่ะคนกรุ๊ป B ด้วยกันอ่ะรับมือก็เอาคุยกันบ้าบอไปทั้งวันเฮฮากันนะครับผมคนกรุ๊ป O อ่ะก็อ่ะต้องเอาแต่ใจเอาใจนิดนึงคนกรุ๊ป A ก็คุยกันตรงๆไม่มีไม่ไม่มีอ้อมค้อมนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นคนกรุ๊ป เอ บี บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยรับมือคนกรุ๊ป เอ บี ไม่เคยไม่เคยจะได้นะครับผมเป็นคนที่เป็นกรุ๊ปที่แบบรับมือยากมากเพราะด้วยความที่มันเป็นกรุ๊ปเลือดผสมระหว่างกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B นะครับกรุ๊ป A อ่ะอย่างที่บอกคือมีความเป็นผู้ใหญ่อ่ามีความเถนตรงนะครับผมมีความแบบนิ่งๆกรุ๊ป B มีความบ้าบออยู่เต็มขั้นนะผมเหมือนพี่ชินบ้าบอทะเลนทลาทั้งวันนั้นพอมันรวมกันนะครับผมมันเลยกลายเป็นบุคลิกที่คาดเดาอารมณ์ได้ยากมากกรุ๊ป เอ บี บทจะว่านิ่งดูเป็นผู้ใหญ่ก็นิ่งบทจะบ้าบอเป็นเด็กก็ได้ก็ก็บ้าสุดๆไปเลยบทจะบ้าบทจะฮาเฮฮาก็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 เกิดเต็มที่บทจะนิ่งๆจนแบบเราเสียหน้าเอ้ยทำไมอยู่มึงทำเป็นผู้ใหญ่วะก็ก็มีนะครับผมเป็นกลุ่มที่รับมือยากมากไม่รู้เลยว่าข้างในเขาคิดอะไรอยู่แต่เป็นกลุ่มที่นะครับผมถ้าเกิดเขาเอาจริงขึ้นมาจะฉายแววความเป็นอัจฉริยะขึ้นมาสูงมากนะครับผมสำหรับ คนที่นะครับผมเป็นกลุ่ม เอ บี เหมาะกับ clan อะไรนะครับผมอ่ะผมยกตัวอย่างให้ก็หนึ่งเลยครับผมอ่ะเหมาะกับ clan ลิงโจ๊กเกอร์นะครับผมเหมาะ clan ลิงโจ๊กเกอร์มากเพราะอะไรนะครับผมคือแรกๆก็จะแบบดูนิ่งๆไม่ค่อยทำอะไรนะครับผมแต่พอเขาเอาจริงเมื่อไหร่จะมี combo ปิดเกมมาปั๊บเป็นชุดเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสายลิงเมสไซอาอย่างเงี้ยแรกๆก็ไม่มีอะไรล็อกบ้างปลดบ้างแต่พออยู่ combo ติดปุ๊บโอ้แม่งอยู่ๆปลดล็อกมาทั้งแถบล็อกเราทั้งแถบแล้วก็ปั๊มพลังปั๊มคีมาตีเทียวตายกาดไม่ไหวอย่างนี้หรือว่าจะเป็นสายโอเมก้าแกนดิออสอย่างเงี้ยที่แบบไม่รู้อยู่คิดอะไรอยู่ก็ชนะแล้ว World End เราใส่เราเฉยนะครับผมและจริงๆแล้ว deck แกนดิออสเป็น deck ที่เล่นยากนะเพราะว่ามันจะมี winning condition ที่ค่อนข้างจะแบบต้องต้องมีความเป็นอัจฉริยะอัจฉริยะนิดนึงในการเล่นน่ะหรือจะเป็นสาย delete ก็ได้ banish delete อย่างเงี้ยมันก็ปิดเกมได้เหมือนกันใช่ไหมครับคนอ่าพวก clan clan ลิงโจ๊กเกอร์เนี่ยมักจะเหมาะกับคนที่เป็นกลุ่ม เอ บี เพราะว่าเขาจะมีแบบความอ่าเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่ในตัว แบบถ้าเกิดว่าวัดเป็นกราฟมันก็จะนิ่งๆแล้วก็ตุ้มพุ่งไปเลยแล้วก็ลงมานิ่งๆแล้วก็ตุ้มใหม่เงี้ยเดาใจไม่ถูกอีก clan หนึ่งที่คล้ายๆกันอาจจะเป็น clan โนวาแกรบเลอร์นะครับผมโนวาคนกลุ่ม เอ บี ก็เหมาะจะเล่นเหมือนกันเพราะว่า clan นี้เนี่ยแรกๆก็จะแบบบุกนิ่งๆตีเนิบๆแต่พอเอาจริงเมื่อไหร่ combo ติดเมื่อไหร่จะลุกจะลุกทั้งแบบลุกเลียวลุกแวนลุกเลียวลุกแวนมาตีเราประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้งใน turn เดียวปิดเกมไปเลยก็มีเหมือนกันคือแบบแรกๆเวลาเราสู้โนวาก็จะเนิบๆตีมันนิ่งๆพอเอาจริงปุ๊บตุ้มอยู่ๆแล้วก็โดนตีกระหน่ำมาแบบไม่รู้ตัวแบบเอ้ย turn ที่แล้วกับ turn นี้มันหนังคนละม้วนกันเลยอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นอ่า clan ที่เหมาะกับคนที่เป็นกรุ๊ป เอ บี นั่นเองนะครับผมโดยรวมก็จะเป็นการละทำนายลักษณะนิสัยของกรุ๊ปเลือดที่ตรงกับการเล่น Vanguard นั่นเองนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับนี่เป็นเพียงแค่การทำนายการทายเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะถูกเลี้ยงมาในสภาวะสังคมนะครับผมหรือว่ามีเพื่อนฝูงมีการเข้าสังคมที่เปลี่ยนแปลงคนกรุ๊ป A ที่บ้าๆบอๆก็เคยเจอมาแล้วนะครับผมคนกรุ๊ป B ที่แบบนิ่งๆก็มีเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับสังคมที่หล่อหลอมเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ส่วนมากก็จะเป็นสไตล์ที่พี่ชินเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับผมแล้วคุณล่ะกรุ๊ปเลือดอะไรครับ ลองนะครับผมดูคลิปนี้จบแล้ว ก็พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์บน YouTube ก็ได้บน Facebook ก็ได้นะครับผมว่าเอ้ยคุณกรุ๊ปเลือดอะไร แล้วชอบเล่น clan นี้ แล้วมันเป็นตามที่พี่ชิง อ่าทำนายไว้จริงไหมนะครับผม ถ้าจริงก็โอโอเค ก็ถือว่าทายแม่นถ้าไม่จริงก็ขำๆกันไปละกัน เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นแนววาไรตี้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกับการทำคลิป Vanguard นะครับกับการทายใจนะครับผมว่ากรุ๊ปเลือดของคุณเหมาะกับ clan ไหน ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ clan ที่ไม่ได้พูดถึง อันนี้ก็คือก็อ่าอันไหนก็เล่นได้ละกันนะเพราะมันจะไม่ค่อยมีลักษณะพิเศษ หรือว่ามีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวที่แบบอ่าไม่รู้จะแนะนำยังไงเหมือนกันจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับผมอ่าช่วยกัน follow ช่วยกัน subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปพี่ชินด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย